Audio Jungle.
อ่าสวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมเช่นเคยนะครับโจอี้หังนะครับ วันนี้ก็มาพบกันประจำวันที่สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับนะอ่าไม่ได้เจอกันประมาณวันสองวันแล้วช่องใหม่ที่ทำมาก็บินอีกแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe ช่องนี้นะอ่าโอเคนะครับฟุตบอลคู่แรกนะครับวันนี้ก็คัดมาให้สี่คู่นะครับนะทั้งลีกใหญ่ลีกเล็กนะครับก็ไปดูกันเอาเองนะฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับรอบเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับระหว่างทีมเจ้าบ้านลิเกียวอร์ซอฟเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเลสเตอร์ซิตี้นะครับก็ราคาในคู่นี้เป็นทางด้านทีมเยือนเลสเตอร์ซิตี้บุกมาต่อด้วยราคาครึ่งลูกไหลขึ้นเป็นครึ่งควบลูกครับแต่น้ำล้นสองฝั่งทางด้านบอลรองนะครับนะก็จะให้เป็นบอลรองของโลกเลยแล้วกันนะคิดว่าผ้าป่าน่าจะคว่ำนะครับให้อยู่ลิเกียวอร์ซอฟนะครับรองด้วยราคาครึ่งควบลูกหรือเลทหนึ่งลูกน้ำเจ็ดศูนย์นะครับ อ่าสกอร์สูงต่ำให้อยู่สูงครึ่งแรก นะครับเลทครึ่งควบลูกหรือหนึ่งลูกก็ได้คิดว่าครึ่งแรกน่าจะมีหนึ่งเม็ดนะครับก็ให้ลองลิเกียวอร์ซอฟด้วยราคาครึ่งควบลูกแล้วก็สูงครึ่งแรกหนึ่งลูกนะครับคิดว่าน่าจะเสมอหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ อ่ะ คู่ที่สองนะครับ แอล เอส เค Linz เจอกับมาคาบี้เทลอาวีฟนะครับนะก็คู่นี้เป็นทางด้านทีมเจ้าบ้านนะครับเปิดราคามาที่ต่อปอปอไหลขึ้นเป็นราคาครึ่งลูกแล้วนะครับนะแต่ทางด้านตลาด เอ็ม แปด เบ็ดเองเป็นครึ่งลูกน้ำล้นสองฝั่งนะครับนะไม่ใช่ปอปอไหลขึ้นนะเป็นครึ่งลูกอยู่แล้วนะครับก็คู่นี้เองนะครับให้อยู่ทีมเจ้าบ้านต่อนะครับ แอล เอส เค Linz นะครับ แอล เอ เอส เค Linz นะครับต่อครึ่งลูกนะครับสกอร์สูงเต็มเกมสองลูกครึ่งและก็สูงครึ่งแรกเป็นบอลต่อสามหน้าสำหรับ แอล เอ เอส เค Linz คิดว่าน่าจะจบ สองหนึ่ง หรือไม่ก็ สามต่อหนึ่ง สามต่อศูนย์ นะครับสำหรับทีมเจ้าบ้าน แอล เอ เอส เค Linz นะครับเป็นบอลต่อสามหน้า คู่ที่สามนะครับ ไอ เอฟ เค วานาโมนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ อ่าวาสเทลัส เอฟ เค เอส เค เอฟ เค นะครับก็คู่นี้เองนะครับรู้สึกจะเป็นทีมเจ้าบ้านนะครับเปิดราคามาต่อจากครึ่งลูกไหลขึ้นเป็นครึ่งควบลูกแต่น้ำล้นสองฝั่งทางด้านทีมบอลรองเหมือนเดิม นะครับให้เป็นบอลรองนะครับแต่เป็นบอลรองสามหน้านะครับเพราะว่าคิดว่าน่าจะจบเสมอสองต่อสองหรือไม่ก็ทีมเยือนบุกมาชนะสองต่อหนึ่ง หนึ่งต่อสองนะครับให้อยู่รองทีมเยือนนะครับวาสเทลัสนะครับ เอส เค เอฟ เค นะครับรองด้วยราคาครึ่งควบลูกเน้นสกอร์สูงเต็มเกมแล้วก็สูงครึ่งแรกนะครับเป็นบอลรองสามหน้าคู่ที่สี่ Sporting Braga เจอกับมิเทลแลนด์นะครับคู่นี้ก็เป็น Sporting Braga นะครับเปิดราคามาที่ราคาปปไหลขึ้นเป็นครึ่งลูกเหมือนกันสกอร์สูงนะครับสองลูกครึ่งนะครับก็ให้อยู่ Sporting Braga ต่อครึ่งลูกก็บนบอลต่อสามหน้านะครับก็สรุปทั้งหมดทั้งมวลนะครับสี่คู่ที่ให้ไปวันนี้นะครับเป็นบอลต่อสองคู่บอลรองสองคู่นะครับคู่แรกนะครับเลสเตอร์ซิตี้กับลิเกียวอร์ซอฟให้ลองลิเกียวอร์ซอฟด้วยราคาครึ่งควบลูกและก็สูงครึ่งแรกเลทครึ่งควบลูกนะครับคู่ที่สองนะครับ แอล เอส เค Linz นะครับเจอกับมาคาริวีเทลอาวีฟนะครับก็ให้อยู่ แอล เอ เอส เค Linz ต่อสามหน้านะครับเน้นต่อครึ่งลูกแล้วก็สกอร์สูงเต็มเกมสองลูกครึ่งคู่ที่สามนะครับ ไอ เอฟ เค วานโนเจอกับอ่าวาสเทลัสนะครับให้เป็นบอลรองบอลรองสามหน้านะครับรองวาสเทลัส เอฟ เค เอส เค นะครับรองด้วยราคาครึ่งควบลูกแล้วก็ เน้นสกอร์สูง สอง ลูกครึ่งนะครับนะสูงครึ่งแรกด้วยนะครับแต่ให้เน้นสกอร์สูง สอง ลูกครึ่งมากกว่า คู่ที่ สี่ คู่สุดท้ายนะครับ Sporting Braga เจอกับมิเทลแลนด์ก็ให้ไปต่อ สาม หน้านะครับ Sporting Braga ต่อครึ่งลูก แล้วก็เน้นสกอร์สูงเต็มเกม สอง ลูกครึ่ง แล้วก็สูงครึ่งแรกด้วยนะครับแต่ให้เน้นต่อเน้นสูงเต็มเกมนะครับนะก็สรุปนะครับสี่คู่ที่ให้ไปเป็นบอลต่อ สอง คู่บอลรอง สอง คู่นะครับสำหรับแนวทางที่ไปคิดวิเคราะห์แยกแยะนะครับ ผิดถูกเป็นอีกเรื่องนะครับ แต่ข้อมูลที่ให้มานะครับ ก็เป็นข้อมูลที่คัดกรองมานะครับ ไม่ได้นำมาให้อย่างมั่วซั่วนะครับอ่าคัดมาอย่างดีนะครับนะสำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้ากลุ่มนะครับรีดบอลสดสูงแรกกลุ่ม Super วี พี ที่ดีเด็ด Super วี พี นะครับก็ add Line มาที่ ไอ ดี ไลน์ของผมที่อยู่หน้าจอนี้สำหรับวันนี้ต้องจากลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีขอทุกคนโชคดี